นะตั้งใจฟังกันนะ เช้าๆแบบนี้ก็ ดีกว่าตอนเราทำวัดเย็น ทำวัดเย็นมีสิ่งรบกวนเยอะ การฟังก็ ไม่ค่อยได้ ฟังเต็มที่เพราะว่ามันเสียงอื่นมันมากลบมันมาบัง แล้วใจเราก็ไม่ค่อยเป็นสมาธิ พออะไรดังก็แวบไป พอคนเดินไปเดินมาก็แวบไปดู ความตั้งใจก็จะหายไป แต่ว่าอย่างเช้าๆแบบเนี้ย มันมีแต่ความเงียบ ความสงบ ฟังอะไรมันก็ ชัดกว่าได้ยินมากกว่า เว้นแต่ว่าใจของเราที่มันหนีไปเอง หนีไปคิดเรื่องอื่น ถ้าเราฝึกน้อย สติไม่ตั้งมั่น สมาธิเราไม่แข็งแรงมันก็จะวอกแวกมันจะวอกแวก วอกแวกไปดูสิ่งนั้นไปฟังสิ่งนู้น หันซ้ายหันขวาจะวอกแวกหมด อย่างนี้เรียกว่ามันฐานมันไม่ค่อยดีฐานยังไม่แข็งแรง การปฏิบัติธรรมสู่ความพ้นทุกข์เนี่ยฐานต้องมั่นคงแข็งแรงคือฐานของสมาธิเนี่ยต้องแข็งแรง ถ้าไม่แข็งแรงมันไปสู่ขั้นสูงไม่ได้มันจะหวั่นไหว กระทบหน่อยก็หวั่นไหวหวั่นไหวก็เลย มันไม่พ้นทุกข์ อุปมาคล้ายๆเราสร้างตึกใหญ่ตึกสูงเนี่ย ฐานรากไม่ดี เดี๋ยวมันก็โค่นล้ม ตอนสร้างก็ดูเหมือนกับมันจะไปได้มันจะแข็งแรง แต่ถ้า แผ่นดินไหวเล็กน้อยล้มเลย หรือว่าฝนตกหนักสุดเลย ลมพัดหน่อยก็ โยกเยกคลอนแคลนล้มเลย ฐานจึงสำคัญ เพราะนั้นเนี่ยเวลาเราดูนักปฏิบัติเนี่ยถ้าดูจะสังเกต คนที่เขาปฏิบัติมานานปฏิบัติอย่างถูกต้องเนี่ย เขาจะไม่ค่อยหวั่นไหวใครพูดใครจาใครนินทาว่าร้าย หนักแน่นก็จะเฉย จะไม่มีปฏิกิริยาอะไร นี่แสดงออกถึงความมั่นคงของผู้ปฏิบัติ ทีนี้ถ้าพวกเรา ใครพูดอะไรหน่อย ตื่นเต้นตกอกตกใจหวั่นไหวนี่ฐานของเรานี่ชี้เลยว่าฐานยังไม่แน่น เพราะนั้นก็ต้องฝึกต่อไปเพื่อให้มันหนักแน่นยิ่งขึ้น ทีนี้ ตามประสบการณ์นะตามประสบการณ์เนี่ยที่จะให้ฐานหนักแน่นเนี่ย ครูบาอาจารย์ก็พูดหลายท่านเลยต้องรู้กาย ต้องรู้กายก่อนเอากายมาเป็นเครื่องรู้ คือรู้กายอย่างหลวงพ่อเทียนเนี่ย รู้กายเคลื่อนไหว กายเคลื่อนไหวโดยวิธีใดๆ ก็ให้รู้ มาเนี่ยความหมายก็คือว่ากายเนี่ย มันเคลื่อนไหวโดยวิธีใดๆให้รู้ จะเคลื่อนไหวขณะที่กำลังเดิน ก็ให้รู้ ขณะนั่งอยู่กายเคลื่อนไหว ก็ให้รู้ เพราะเวลานั่งมันก็เคลื่อนไหวใช่ไหมมันไม่ได้นั่งนิ่งนี่ ถึงจะนั่งนิ่งยังไงก็ต้องมีกายเคลื่อนไหวอยู่ดี เคลื่อนไหวก็คือหายใจบ้างกระพริบตาบ้างกลืนน้ำลายบ้าง หันซ้ายหันขวา ก็มีอยู่ ต้องรู้ แล้วการในชีวิตประจำวัน การทำงานเนี่ยไม่มีหรอกที่ว่าจะ กายหยุดนิ่งจริงๆยิ่งทำงานเนี่ยยิ่งเคลื่อนไหว มีการคู้มีการเหยียดมีการ ขยับ ทั้งตัวเลยมีการเคลื่อนไหวตลอดในชีวิตประจำวัน เพราะนั้นนะต้องมีสติรู้ถึงกายเคลื่อนไหวคือรู้ถึง กายที่มีอยู่เนี่ยมันเคลื่อนมันไหว สำคัญ ทีนี้ถ้าครูบาอาจารย์สายอื่นท่านก็ เอาอย่างอื่นมาเป็นฐานเช่นพุทโธในใจ อยู่กับพุทโธเอาไว้ท่องพุทโธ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  ท่องเพื่ออะไรก็คือให้รู้อยู่ว่ากำลัง ท่องพุทโธอยู่คือให้มีสติรู้อยู่ว่ากำลัง บริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธ อันนี้ก็ เอาพุทโธ เป็นฐานที่ตั้งของสติทำฐานเขาไว้ พุทโธกันจริงๆจะเดินจะนั่งจะนอนจะกินจะเคี้ยว พุทโธเขาไว้ ทีนี้คนที่ฝึกจริงกับพุทโธเนี่ย เขาก็พุทโธไม่ขาดสายเขาทำงานก็พุทโธได้ เขานอนเขาเดินยืนนอน นั่ง พุทโธได้ตลอด พอเมื่อเขาพุทโธเนี่ยคำพูดคำอื่นเนี่ยจะไม่โผล่ออกจากปากเพราะว่ามันซ้อนกันไม่ได้ พอจะชวนคุย มันคุยไม่ได้ไงพอชวนคุยพุทโธก็หลุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะอยู่กับการพุทโธเพราะนั้นอยู่ในอาการที่สงบเงียบมาก นี่ถ้าทำมาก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 มันก็เป็นฐานของสมาธิ จิตตั้งมั่น ถ้าสายอื่นที่มีอะไรนะ ท้องพองยุบ ท้องพองยุบเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วเป็นการเคลื่อนไหวของเกิดจากการหายใจ ทีนี้ก็ไปสังเกตไปดูไปรู้อยู่กับที่มันพองมันยุบคือไม่ต้องทำอะไรได้แต่ เฝ้าสังเกตอยู่ สังเกตต่อเนื่องต่อเนื่องทำบ่อยๆทำมากๆมันก็จะทำให้จิตเป็นสมาธิ พอเป็นสมาธิเนี่ยตรงเนี้ย อะไรกระทบทางหูตาจมูกลิ้นกายใจก็ ไม่ค่อยหวั่นไหวนี่ถ้าสมาธิ ยิ่งสมาธิมากๆเนี่ยมันก็ได้แต่รับรู้ ไม่สะเทือน มันก็ให้เห็นถึงว่าเนี่ยตอนเนี้ย ได้ฐานดีแล้ว แล้วมี อันไหนอีกอะดูอานาปานสติกำหนดรู้ลมหายใจ การหายใจมีอยู่แล้วมีตลอดเวลาเลย ตอนที่ยังไม่ตายต้องมี เป็นธรรมชาติที่มีอยู่ไม่ต้องสร้าง ไม่ต้องแกล้งไม่ต้องสร้างเลยมันเป็นมีอยู่แล้ว ก็ไปรู้อยู่ที่ลมหายใจ รู้มากรู้ตลอดเวลาเท่าที่ตลอดเวลาจะเดินก็รู้หายใจจะนั่งก็รู้ การหายใจจะนอน การทำงาน ก็รู้ที่รู้ก็ว่าก็ฝึกรู้ ฝึกรู้ก็จะ มีสมาธิได้เหมือนกัน ทำมากๆทำจริงๆ ถึงเมื่อวานบอกว่าที่เรามาฟังธรรมนะไม่ใช่เราฟังอย่างเดียวเนาะ เราฟังแล้วต้องเอาไปทำ ฟังแล้วต้องเอาไปทำต้องทำจริงแล้วมันก็จะให้ผลจริง แต่เราทำเนี่ยเราไม่ได้หวังนะอย่าไปหวังอะไรเพียงแต่มีหน้าที่คือ ทำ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 ทอสระอำทำ เมื่อทำแล้วมันก็ให้ผล ทีนี้ก็มีสายอื่นๆอีก บางสายก็เน้นพิจารณาเรื่องอสุภะความไม่สวยงามของร่างกาย ความเน่าเฟะความที่แบบเห็นแล้วแบบ เบื่อหน่ายไปเลย เมื่อก่อนเราเห็นผิดเรานึกว่าร่างกายของเราเนี่ยมีแต่ความสวยงาม แต่พอพิจารณาลึกๆเนี่ยพิจารณาตับไตไส้พุงน้ำเลือดน้ำหนองน้ำฉี่อุจจาระโหมีแต่ ของสกปรกทั้งหมดเลยอ่ะ อันนี้ก็พิจารณาจนกระทั่งมันเบื่อหน่ายที่จะหลง ทำให้เปลี่ยนความรู้สึกที่มันสวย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 กลายเป็นของไม่งามละ ก็จะทำให้เกิดไม่ต้องหลงคลั่งไคล้ในรูป หลงกันจังเลยคนเห็นไหมล่ะที่เขามีความทุกข์เรื่องความรักไม่รู้หรอกเพราะเขาไม่รู้ไงว่าข้างในอ่ะ เป็นป่าช้า หนังห่อขี้ห่อเยี่ยวอย่างเงี้ย เพลินอยู่ผิวนอกสวยๆแล้วข้างไคล้กัน ฆ่าตัวตายกัน อย่างนี้เขาเรียกว่าไม่ได้พิจารณา ถ้าพิจารณาแล้วมันสะอิดสะเอียนอะ จูบไม่ลงกอดไม่ได้อะ แต่จริง มันก็พอเห็นได้อยู่แล้วนะตอนชีวิตเป็นๆเนาะรักกันมากพอตายหน่อยแล้วก็เฮ้ยไม่กล้าจับแล้ว เฮ้ยไม่ไหว พิจารณามากๆเนาะจะได้จิตเราจะได้ถอนจะได้ไม่หลงข้างใครสิ่งเหล่านี้ พวกนี้มันเป็นกรรมฐานนะเป็นกรรมฐานเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อชี้แนะชี้ทางเพื่อไม่ให้เราเนี่ยไปหลง เป้าหมายที่สุดคือไม่หลงยึดถือในความมี ให้จิตเนี่ยพลากออกมาถอนออกมาไม่ยึดสิ่งนั้นให้เป็นทุกข์ เพราะนั้นที่เราฝึกทุกกรรมฐานนะเป้าหมายปลายทางคือ ให้เกิดการรู้ละปล่อยวางปล่อยวาง ปล่อยวาง อันนี้เป็นเรื่องของภาค จะเรียกว่าพูดให้ฟังเพื่อไปทำ ทีนี้เมื่อลงมือกระทำแล้วเนี่ย ต่อไปมันก็มีอีกแหละสิ่งที่ต้องฟังเบื้องต้นนะว่า ทำแล้วเมื่อเห็นแล้วรู้แล้วทำต่อเนื่องแล้ว มันเป็นสมาธิแล้ว ต่อไปเนี่ยในระหว่างที่ทำเนี่ย ทั้งทำทั้งพิจารณา ทำนี่ก็คือ เช่นไปเดินเขาเรียกว่า ไปทำ แล้วเมื่อเดิน ไม่ใช่เดินเฉยๆนะไม่ใช่เดินใจลอยเนาะ ต้องพิจารณา ถึงว่าไอ้ที่เดินเนี่ย มันเป็นร่างกายที่มันเคลื่อน รู้ถึงการเคลื่อนรู้ด้วยใจเลยตอนนี้รู้ด้วยใจแล้ว ไม่ใช่คิดเอาว่าตอนนี้ เราเดินอยู่นะ ตอนนี้ เราเคลื่อนไหวนะคือเอาแต่ความคิดอย่างนี้ไม่ใช่ มันจะต้องรู้ถึงใจ รู้ถึงใจคือเวลาเคลื่อนเนี่ย มันรู้ด้วยใจหมายความว่า รู้เอง ไม่มีคนบอก รู้เองไม่ใช่คิด รู้เองไม่ใช่จำ พูดแล้วบางทีเหมือนกับมันจะยากแต่ลองไปเดินดู แล้วมันก็จะรู้ว่า ไอ้การรู้เองการรู้จำการรู้คิดเนี่ยมันเป็นอย่างไร คำว่ารู้เองก็คือ รู้จริงรู้แบบไม่ต้องถามใคร รู้ไม่ต้องอ่านหนังสือ รู้ไม่ต้องจำ เราขอยกตัวอย่างตอนนี้อยู่ในอิริยาบถนั่ง เนี่ยตอนนี้กำลังแล้วก็ รู้เองได้ไหมว่านั่งอยู่ ต้องถามใครไหมว่านั่งอยู่ คำตอบคือมันไม่ต้องถาม เพราะมันรู้ด้วยใจ เจ็บเนาะ นี่นะอันนี้เข้าประเด็นเข้ากำลังเป็นของจริงที่มีอยู่ในปัจจุบัน ทีนี้เมื่อรู้อยู่ก็รู้อยู่อย่างเงี้ยรู้อยู่ นั่งอยู่ก็รู้อยู่ แล้วก็พิจารณาสังเกต ในตัวเราสังเกตตัวเราเนี่ย เพราะตอนนี้จิตเนี่ยมันกลับมาอยู่ที่กายแล้ว พอมาที่กายก็สังเกต นั่งอยู่ก็รู้ แล้วก็ทดสอบเอาลองขยับดูอันนี้เขาเรียกว่า กำลังศึกษามัน พอขยับดูเอาโยมลองขยับดูนิดนึงเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ย ทุกคนนะทุกคนนะลองทำขยับดูเนาะ เนี่ย ก็แรกคือเราเรียนแต่เรื่องสังเกตแล้วก็เรื่องรู้ว่าขยับแล้วเนี่ย รู้แล้วยังว่าขยับ คำตอบคือรู้ไหม รู้ รู้แบบนี้นี่เขาเรียกว่ารู้ด้วยใจคือรู้เอง ไม่ใช่อ่านตำราไม่ใช่ฟังเข้ามาไม่ใช่จำเข้ามาคือมันรู้เอง อย่างนี้เขาเรียกว่ารู้ด้วยใจ อ้าวทีนี้พอรู้จักการขยับแล้วนะว่าขยับแล้วก็รู้ทีนี้เราก็มานั่งศึกษาอีก ลองหยุดนิ่งๆสิ โยมก็หยุด พอหยุดนิ่งๆถามเองตอบเองนั่นแหละ ถามว่ารู้ไหมเนี่ยว่าหยุดแล้ว คำตอบก็ต้องมี รู้ จะบอกไม่รู้ไม่ได้แน่นอนนะเพราะว่ามันเป็นของจริงอ่ะมันรู้อ่ะมันรู้จริงว่าหยุดแล้ว อ้าวทีนี้ก็เคลื่อนอีก อันนี้นี่เป็นคำแนะนำเฉยๆนะอ๋อโยมก็เคลื่อนจริงนะเดี๋ยวโยมบอกรู้แล้วอย่างนั้นไม่ใช่อีกรู้นี่คือรู้จริงในปัจจุบัน ขยับ แล้วเราก็ถามเองอีกว่าไอ้ที่ขยับเนี่ย มันรู้ไหม คำตอบก็คือ รู้ อันนี้นี่เป็นการพูดต่อไปทำเองแล้ว อันนี้ทำเองก็หมายถึงว่าเราอยู่คนเดียวเราไม่มีใครมาให้คำแนะนำเราไม่มีคนมาบอกเราก็ไปทำ ไปทำยังไงก็ทำเหมือนเดิมก็คือ ตอนนี้มันไม่ต้องถามไม่ต้องตอบแล้ว มันรู้ด้วยใจโดยไม่ต้องมีภาษาพูดก็คือ รู้แต่นี่เราก็อธิบายชี้บอกกันนะแต่เจ้าตัวเนี่ยพอขยับปั๊บไม่ต้องถามไม่ต้องตอบเลย รู้ไปแล้ว แล้วก็พอหยุดอีก โยมก็ไม่ต้องถามไม่ต้องตอบกับใครแล้วก็หยุด ก็รู้อีก เคลียร์ไหมตรงนี้ที่เราแนะนำได้อย่างเงี้ย เคลียร์นะ เพราะนั้นต้องกลับไปทำเพื่อการศึกษาทำเพื่อ ว่าไอการรู้เองรู้จริงเนี่ยคือมันรู้แบบไหนไอ้รู้ที่เขาบอกมา มันก็รู้เหมือนกันแต่รู้เกิดจากการที่เขาบอกมา โยมแยกให้ดีนะตรงเนี้ยไม่งั้นเนี่ยเราหลงตายเลย ก็บอกมาเขาบอกมาว่าบอกถ้ากายเคลื่อนไหวต้องรู้สึกต้องรู้ต้องรู้นี่เขาบอกมาแต่เราไม่เคยพิสูจน์อย่างนี้เขาเรียกว่ารู้จากการที่เขาบอกมายังไม่เป็นความรู้ของตัวเอง หรือ จำมาก็บอกว่า เฮ้ยไม่ต้องทำหรอก ไอ้กายเคลื่อนไหวมันรู้อยู่แล้ว ไอ้ขณะที่ทำปัจจุบันนั้นๆนะใช่ แต่ปัจจุบันนะรู้ไหมอ่ะไม่มีทาง อย่างนี้เขาเรียกว่าจำมา อันตรายนะไอ้เรื่องจำมาเนี่ย จำกันจนเขาเรียกว่าจำจนท่วมหัวเอาตัวไม่รอดเนี่ย จำกันจริงๆเดี๋ยวมันเข้าใจได้นะสิ่งที่เราพูดเนี่ยเพราะนั้นถ้าเราไม่ทำไม่ลองในปัจจุบันน่ะ ที่บอกว่ารู้แล้วทำอะไรแล้วเนี่ย จำมาหมดเลย ของจริงต้องรู้เองแล้วเป็นปัจจุบันขณะ นั้นเราก็ไล่มาอีก หลวงพ่อเทียนท่านสอนว่ากายเคลื่อนไหวโดยวิธีใดๆให้รู้นี่คือท่านบอก เพราะนั้น การปฏิบัติที่ให้ต่อเนื่องทำให้มากก็คือว่า ก็ ใหม่ๆก็คือต้องเจตนาให้เคลื่อนไหว ต้องทำให้ร่างกายเคลื่อนไหวโดยเจตนา ถ้าให้มันเคลื่อนไหวเองให้มันเคลื่อนไหวเองเนี่ยมันรู้ไม่ได้เพราะว่ามันเคยชินที่จะไม่รู้ ถูกไหมอย่างเราทำงานทั้งวันอ่ะ กายเคลื่อนไหวตลอดเวลาถามว่าทำไมไม่รู้เพราะมันเคยชินที่จะไม่รู้ มันเคยชินที่จะไม่รู้มันชินที่จะไม่รู้อ่ะ ทีนี้ต้องเปลี่ยนเส้นทางใหม่ จากที่มันเคยชินไม่รู้ไอ้นั้นเส้นทางเป็นทุกข์ กลับมาเส้นทางใหม่คือเจตนาทำให้มันเคลื่อนไหวขึ้นมาแล้วมันก็จะรู้เหมือนกับเนี่ย เมื่อกี้ทำอย่างเงี้ยมันก็รู้หยุดทำมันก็รู้ เพราะนั้นทางเส้นใหม่เพื่อสู่ความพ้นทุกข์ก็คือ จะต้องมีเจตนาทำให้กายเคลื่อนไหว เอาทีนี้ เดี๋ยวเราจะพูดไปก่อนเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีการทำให้กายเคลื่อนไหวขึ้นมา ต้องมีเจตนากระทำมีเจตนาที่จะเดินมีเจตนาที่จะยืนมีเจตนาที่จะนั่งมีเจตนาที่จะนอน ถ้ามีการเจตนาเนี่ยยังไงก็ต้องรู้อยู่แล้ว ยากที่จะไม่รู้ถ้าเจตนา เอาเราลบกลับมาเรื่องหายใจนิดนึงเมื่อกี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องการหายใจทั้งที่มันก็ยังหายใจมาไม่เคยหยุดเลย แต่ไม่รู้ใช่ไหมเพราะเรากำลังคุยเรื่องอื่นเรากำลังรู้เรื่องอื่น ตอนเนี้ยลองเจตนารู้สักหน่อย แล้วมันจะรู้ เรื่องการหายใจ โยมเจี๊ยบ รู้ไหมว่าหายใจ รู้สิเพราะเจตนาที่จะรู้ไง เพราะนั้นพวกนี้ใหม่ๆจะต้องเจตนาทุกอย่างการฝึกต้องฝึกด้วยเจตนา พอเจตนารู้ มันก็รู้ นั่นแหละถึงบอกว่าบางอย่างเนี่ยของมันมีอยู่แล้วแต่พอเราไม่เจตนาที่จะรู้ไม่เจตนากลายเป็นไม่รู้ เพราะนั้นใหม่ๆยังไงก็ต้องเจตนา นะเจตนากระทำเจตนาดูเจตนา รู้อะไรประมาณนี้แต่เมื่อชำนาญแล้วเนี่ย มันเอาสิ่งที่เจตนาที่สะสมมามากที่ทำมามากที่ทำมามากทำมามากมาก มันรู้ของมันเอง <laughs> มันรู้ของมันเองเพราะว่า มันชินที่จะรู้ ก่อนฝึกมันชินที่จะไม่รู้พอฝึกบ่อยๆบ่อยๆมันชินที่จะรู้ พอชินที่จะรู้ตรงนั้นแหละจะรู้เองว่า ไม่ต้องเจตนามันก็รู้เองได้นี่ไง ที่มาที่ไปเพราะนั้นเราจะต้องมีความเพียรที่จะต้องฝึกรู้ เจตนาที่จะรู้ อันนี้พูดให้ฟัง แต่โยมต้องไปทำ <laughs> โยมเจี๊ยบ ทีนี้เรามาเจตนา เจตนายกมือดู14จังหวะเนาะ สมมตินะพวกเราเนี่ยทุกคนแหละ เคยยกมือมาหมดแล้วโยมเจี๊ยบก็เคยใช่ไหม14จังหวะนะ ถ้าโยมเจี๊ยบบอกว่าไม่ต้องทำหรอกเรารู้หมดแล้วผิดแล้ว อันนั้นจำมา ก็จะได้ชัดนะเพราะเคยยกมาไงจำได้แต่ปัจนี้ยังไม่ยกเลยและจะรู้ได้อย่างไรในเมื่อยังไม่ยก เพราะนั้นเนี่ยมันต้อง เป็นอย่างนี้คือต้องกระทำแล้วถึงรู้ ทีนี้กระทำก็ทุกคนก็ทำเป็นหมดแล้วเนาะ เราก็ พลิกมือก็ทำ14จังหวะไปเรื่อย แต่จะบอก เคล็ดตรงนี้ให้นิดหนึ่งคือที่ทำเนี่ย แป๊บหนึ่งก่อนก็ได้ยอมเจ็บแป๊บหนึ่งก่อนก็ได้นะ แต่ก่อนนู้นคนไม่ค่อยบอกหรอกว่าที่ทำที่ยกเนี่ยไม่ใช่เรายกมือ ไม่มีคนบอกสักเท่าไหร่ว่าไม่ใช่เรายกมือ ก็กลายเป็นว่าเราไม่รู้ข้อนั้นก็เลยกลายเป็นว่าเราเป็นผู้ยกมือ แต่ตรงนี้ต้องทำความเห็นถูกให้ก่อนว่าไอ้ที่ยกมือเนี่ย ให้เห็นให้รู้ว่า ร่างกายเนี่ยร่างกายส่วนมือเนี่ยมันยก พูดรวมๆก็คือว่าเห็นว่ากายมันยกมือ ร่างกายมันยกมือโยมต้องทำความเข้าใจว่าร่างกายมันเคลื่อนร่างกายมันเคลื่อน บางทีในชีวิตประจำวันเราเข้าใจได้นะบอกว่ายกมือสิ ก็ยก เข้าใจได้ดีนะว่ามือมันยก แต่ไม่รู้ยังไงทำไปทำมามันกลายเป็นเรายกมือ แต่จริงอะมือมันยก เวลาเราสื่อภาษาเป็นภาษาโดยทั่วไปเขาเข้าใจถูกนะบอกอ๋อยกมือ ก็นี่ไงมือมันยกมือ ยกเท้าอ๋อก็ยกเท้า แต่พอบอกว่าเท้าไม่ใช่เรามือไม่ใช่เราฟังไม่เข้าใจ แต่ถ้าบอกยกมือมันก็รู้นะว่ามือยก <laughs> ไม่ใช่เท้ายกพอยกเท้า ก็เข้าใจว่ายกเท้าไม่ใช่ยกมือ แต่พอทำไปทำมามันก็รวมแล้ว ทั้งเท้าทั้งมือเป็นเราไปหมดเลย แต่ตอนนี้เรากันเพื่อความหลงผิดก็คือว่า ให้เห็นว่า ร่างกายมันยกร่างกายมันเคลื่อนแต่ในส่วนนี้มันเคลื่อน ก็เคลื่อนไปก็เคลื่อนไป เนาะใหม่ๆมันอาจจะไม่คุ้นหรอกมันบอกก็กูเป็นกูเคลื่อนกูยกทุกทีอะ แต่ว่าให้ ทำความในใจอยู่ว่า ร่างกายมันเคลื่อนที่เมื่อวานที่เราคุยกันเนี่ยว่าเห็นมันเคลื่อน ใหม่ๆก็งงไงนะ เห็นมันเคลื่อนเห็นมันเคลื่อนเหมือนกับว่าเห็นคนอื่นเคลื่อนอ่ะ แต่ไม่ตรงนี้มันยากเอาเป็นว่า ยกไปก่อนแต่ว่าถ้าทำความเข้าใจพอที่จะได้ว่า ร่างกายมันเคลื่อนก็ยังดีดีกว่าที่เราเป็นผู้เคลื่อน แล้วพอถ้าเห็นว่าร่างกายมันเคลื่อนเนี่ยมันจะทำได้นานทำได้นานมากเลย แต่ถ้าเราเป็นผู้เคลื่อนนี่แป๊บเดียวก็เริ่มเบื่อละแต่ถ้าเห็นว่ามันเคลื่อนเนี่ย มันรู้สึกว่า ก็ไม่ใช่เราไง ก็เห็นมันเคลื่อนมันก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเป็นทุกข์มันไม่ทำไม่ค่อยนั่นก็ทำได้นาน เอางั้นจากนี้ก็เนาะเดี๋ยวก็ลอง ยกมือ14จังหวะไป แล้วก็ให้รู้ ผิดมันก็รู้เองเพราะตอนนั้นมันเริ่มรู้จักแล้วว่าถูกก็รู้ผิดก็รู้มั่วก็รู้หยุดก็รู้ แล้วก็ดำเนินไปเรื่อยๆเนาะ โยมทำไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเราก็จะไปเดินข้างนอกหน่อยแล้วก็ เดี๋ยวจะเข้ามา